สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดี พี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับไม่ว่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับเพื่อนใหม่ก็เข้ามาติดตามผมเยอะนะครับผมต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ผมอาจจะไปช้าไปเร็วบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแต่ก็ถ้าอ่านข้อความแล้วก็คือว่าไปแน่ๆนะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่สิบสามนะครับเดือนหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ รู้สึกว่าแนวทางหวยฮานอยช่วงนี้นะครับ เป็นกระปิดกระปอยนะครับก็คือมาก็มาไม่เต็มที่นะครับเนาะนะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับผมให้เด่นแปดเด่นศูนย์วิ่งรุ่นที่แปดไปเน้นไปในนอยพิเศษนะครับ มาแค่นอยเดียวนะครับพี่ๆมาในตัวเน้นนะครับในนอยเฉพาะกิจนะครับผม นี่ครับ ตัวกลับนะครับตัวที่ผมเน้นให้นะครับผมส่วนเด่นศูนย์นี้เด่นศูนย์นี่มาในนอยปกตินะครับศูนย์สามนะครับผม เนาะส่วนที่ผมเน้นให้ในนอยพิเศษนี้ไม่มาเลยเนาะมาเบิ้ลนะครับเก้าเก้ากับเจ็ดเจ็ดนะครับผมก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะเน้นไปแปดเก้าก็ออกเก้าเก้าซะงั้นนะครับผม ครับผมก็ในช่วงนี้นะครับก็คือว่าถ้าใครไม่ชอบแนวทางก็พักก่อนก็ได้นะครับเนาะนะครับพักก่อนก็ได้ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับในวัน ที่สิบสามนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆนะครับผม ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รับชมเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับเนาะนะครับ เดินไอแนวทางเดินดีค่อยตามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับตัวเด่นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังอยู่นะครับตัวเด่นตัวนี้นะครับแต่มันจะมาในนอยไหนแค่นั้นนะครับผม สำหรับเด่นนะครับผมให้ไปที่ เด่นศูนย์นะครับ แล้วก็เด่นเก้านะครับ สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ศูนย์นะครับ ในสูตรนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ให้ไปที่ศูนย์นะครับก็จะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับผม สำหรับในหลักร้อยนะครับ ในหลักร้อย ในหลักร้อยผมให้ไปที่แปดนะครับในหลักร้อยผมให้ไปที่แปดนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นนะครับเป็นแปดศูนย์สามนะครับ แปดศูนย์เก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ที่จะเน้นให้วันนี้นะครับก็จะเป็นในนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษเช่นเคยแล้วก็นอย ปกตินะครับวันนี้ชอบนะครับคิดว่า น่าจะมานะครับน่าจะยังเหลือนะครับเมื่อวานนี้ออกในนอย ออกในนอยปกติศูนย์สามนะครับ นะครับเมื่อวานนี้สำหรับเด่นศูนย์นะครับ สำหรับที่จะเน้นให้นะครับก็จะมีสี่คู่เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านใดที่งบน้อยเนาะจะเน้นให้สี่คู่นะครับก็จะมี ก็จะมีในศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามนะครับแล้วก็ หนึ่งกับหก หนึ่งกับหกนะครับผมชอบ ศูนย์ หกนะครับเนาะ ก็มีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับที่ผมชอบนะครับ ส่วนสามตัวสามตัวที่ชอบก็จะมี แปดศูนย์เก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ตามตามได้นะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆแค่พี่ๆเข้ามารับชมนะครับให้กำลังใจกัน ยอดวิวก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้ พี่ๆทุกคนนะครับ มีโชคมีลาภในแนวทางวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ